มาที่ลิเกหนุ่มนะครับขวัญใจแฟนๆกันบ้างอย่างแบงค์ศรรามนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะงานลุมสุดๆนะครับเพราะนอกจากมีงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชรแล้วนะ เขายังมีงานแสดงต่างๆรออยู่กันเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นะครับลิเกกลายเป็นกระแส fever มากกว่าเดิมครับจากที่ดังอยู่แล้วก็ดังเป็นคูณสองเข้าไปอีกและแววๆมาว่านะครับหนุ่มแบงค์เนี่ยมีแผนจะนำวัฒนธรรมไทยอย่างลิเกเนี่ยไปโกอินเตอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยคุณผู้ชมนอกจากนี้นะครับเราเจอหนุ่มแบงค์ใช่ไหมครับก็ต้องไปอัปเดตงานคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้อย่างลิเกร้องนักร้องรำนะครับที่มีการปะทะกับนุกปายนะครับด้านแบงค์ศรรามแล้วก็ tag team นะครับควงแขนมีทั้งเต๋าอโนไทยนะครับแล้วก็เบลพิสิทธิ์คุณผู้ชมเจอหนุ่มแบงค์ทั้งทีใช่ไหมบอกว่าเราน่ะไปล้วงลึกแบบว่า
ใช่
exclusive นะครับหนุ่มแบงค์จะว่าไงกันบ้างนะครับไปฟังหนุ่มแบงค์เปิดใจดีกว่าครับ
จริง
เราอยู่ที่น้ำตกวังตะไคร้ครับ <laughs> เราอยู่ที่วัดท่าการร้องครับ จังหวัดอยุธยาครับ วันนี้เท่าที่จำได้นอนไปบ้างแล้วครับ ต้องดูครับว่าว่าแบงค์อ่ะวันมีกี่งานครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้มีแค่งานลิเกอย่างเดียวก็ได้นอนเยอะหน่อยครับ ก็จะได้ตื่นแบบช่วงบ่ายเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีถ่ายรายการเช้า ก็จะได้นอนประมาณแค่ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ดีใจครับ ขอบคุณที่ พี่ๆทุกคนสนใจนะครับ ที่จะให้แบบทีมงานศรรามน้ำเพชรได้ไปเป็นสีสันในรายการนะครับ ขอบคุณมากๆจริง ๆ ครับ และก็อย่างหนึ่งเนี่ยถือว่าได้เป็นสื่อช่วยให้คนได้รู้จักลิเกมากขึ้นด้วย ถึงแม้บางครั้งแบงค์จะไม่ได้แต่งตัวลิเกไปออกในรายการก็ตาม แต่ว่าแบงค์ก็คือพระเอกลิเกคณะศรรามน้ำเพชรอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าได้ช่วยกันโปรโมทลิเกด้วยครับไปในตัว ดีใจที่วงการลิเกเราได้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคือคนรู้จักมากขึ้น และก็เป็นที่พูดถึงเป็นที่สนใจของสื่อออนไลน์มากขึ้นด้วยนะครับ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติ เพราะว่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบงค์ตั้งใจมาโดยตลอด ว่าเราอยากให้ลิเกอ่ะเป็นที่รู้จักในประเทศอ่ะอยากให้คนรู้จักมากขึ้น เพราะว่าถ้าคนรู้จักมากขึ้นเนี่ยแรงผลักดันแรงสนับสนุนของคนในประเทศเรานะครับ เป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะแฟนคลับที่จะทำให้ลิเกเราเนี่ยได้ไปไกลในระดับโลกได้ครับ มีครับมีไปต่างประเทศเร็วๆนี้ครับ เดือนสิงหาคมครับ เป็นงานไทยเอ็กซ์โป ที่ญี่ปุ่นครับ ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีแบงก์กับพี่เฮนครับ แล้วก็ไปเป็นไม่ใช่แค่ตัวแทนของคณะศรรามน้ำเพชรนะครับมาเป็นตัวแทนของอาชีพลิเก อ่าได้ไปโชว์ในงาน อาจจะเป็นโชว์ที่อ่าไม่ได้อะไรมากมาย แต่ว่าอย่างน้อยๆครับ ทั้งแบงค์และก็พี่เฮนเราได้สวมใส่ชุดลิเก แล้วก็ไปโชว์ที่ญี่ปุ่นครับแบงค์ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นเรื่องที่ดี คลอดคลอดแล้วกำหนดเหรอครับน่าจะปลายเดือนนี้ครับปลายเดือนไม่ปลายเดือนก็ต้นเดือนครับ ตอนนี้ก็ลุ้นมากๆเลย เพราะว่าจะคลอดแล้วยังไม่หยุดเล่นลิเกเลย เพราะว่าด้วยความที่เป็นสายเลือดเนาะแบงค์เชื่อว่าเป็นสายเลือด คุณปู่ก็เป็นลิเก ฝั่งคุณตาก็เป็นลิเก รวมทั้งพี่เอ็นแบงค์อะไรครับหลานชายรถเบนซ์บีเอ็มก็แสดงลิเกเพราะฉะนั้นแล้วหลานสาวแบงค์คิดว่าก็น่าจะต้องแสดงลิเกเหมือนกันทั้งแบงค์และก็ทั้งฝั่งนุกปายอะไรอย่างเงี้ยครับก็งานเยอะทั้งคู่เลย คิดว่าเราน่าจะได้ไปเจอกันวันงานเลยครับและก็คงจะได้ไปแบบ run through หรือ brief อะไรหน้างานเลยครับวันนั้นก็จะได้ดูกันแบบ real ๆเลยแต่เชื่อว่าด้วยความที่แต่ละคนก็มีประสบการณ์อยู่แล้วครับคิดว่าน่าจะไม่ยากเกินไปครับและก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนต้องตื่นเต้นแน่นอนเป็นการร่วมงานครั้งแรกกันด้วยครับฝากถึงนุกปายด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับบอกเลยว่า ศรรามเตรียมปล่อยของเต็มที่นุกปายรับมือให้ดีนะฮะเตรียมตัวให้พร้อมนะเขามีสองใช่ไหมแบงค์ขอเอาไปสามแล้วกันเพราะว่าแฟนคลับนุกปายเขาแบบว่าหนาแน่นเหนียวแน่นมาก แต่เจอกันครับมันแน่นอนครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
มีการฝากถึงนะครับนุกปายนะบอกว่าเตรียมให้ดีนะเพราะเขาจะมีการไปปล่อยของเปิดเกิดขึ้นนะครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าโชว์นี่คือเขาบอกว่านุกปายมาสองคนใช่ไหมเขาขอพาไปสามคนยังไงแฟนคลับก็รอติดตามกันได้เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทุกคนรอคอยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับหนุ่มแบงค์เปิดใจว่านะครับหลังจากนี้ก็จะมีการโกอินเตอร์นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นมีการไปโชว์นะบอกเลยว่าต้องติดตามนะเชื่อว่าตอนนี้ลิเกเขามาแรงจริงๆนะเรียกว่า
อืม เออ เออ อืม จริงมาแรงมาก
แฟนๆก็ชื่นชอบเพราะเป็นแบบว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราด้วยนะแล้วก็ตอนนี้คือฮอตมากนะงานนี่คือแบบว่า
จริง
มีแบบว่าทุกวันนะในนอกจากงานเล่นลิเกรวมไปถึงงานออกงานต่างๆนะเป็นปี่
ใช่ ใช
อีกหนึ่งปีของหนุ่มแบงค์ศรรามนะแฟนๆก็ติดตามกันได้นะครับนี่เราก็ไปแบบว่าบุกถึงกองเลยนะ
ใช่ แอดมินเราไปถึงกองเลยไปถึงจังห้วัดอยุธยา
โอ
เขานี่อดตาหลับขับตอนอนสัมภาษณ์ผู้ชายไปนี่แก้มก็ยกไป
อ่า อ่า
เพราะว่าแบบเฮ้ยเจอคนที่ชอบ จริงๆจะบอกว่าแฟนๆขาเราไม่ได้มีแค่บทสัมภาษณ์ของแบบน้องแบงค์อย่างเดียว แต่ว่ายังมีน้องเต่าแล้วก็คนอื่นๆมารอด้วย ยังไงก็ฝากติดตามรายการด้วย เดี๋ยวเราจะค่อยๆปล่อยของเหมือนกัน น้องแบงค์บอกว่าปล่อยของในในงานที่จะเจอกับนุกปาย
ครับ
ดาราเลดี้ก็เตรียมปล่อยของเหมือนกันเพราะว่า
ต้องติดตามนะ
เขาไปสัมภาษณ์มานานมาก คือจริงๆอะสัมภาษณ์นิดเดียวแต่มองตามองหน้าเขาอะเป็นชั่วโมง
อืมเรียกว่าต้องติดตามนะแฟนๆก็รอนะคุณผู้ชมเชื่อว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะ
เอ อ จริง ไม่ผิดหวังแน่นอน
นี่เรียกว่าบุกน้ำบุกทำน้ำฝนกันไปเลยนะ
ใช่ คือแบบว่า
ฝ่าดงฝนกันไปเลย
เมื่อวานคือแบบว่าเมฆครึ้มมืดตึ๊บจริงๆ ขนาดว่าอุปสรรคในการขับรถมองก็ไม่ค่อยจะเห็นไปกันสามคนตาก็ไม่ค่อยจะดี
อ่า พอเลยข้าวปลาก็ไม่กินนะเพราะว่าอิ่ม
เออ ใช่ก็
อิ่มเอมใจ
เขาอิ่มทิพย์เขาไปเจอผู้ชายไปเจอแบบน้องๆเนาะคณะลิเกปุ๊บอิ่มทิพย์เลยกินอะไรไม่ลง
อืม
นี่วันนี้ก็ไม่กินข้าว
นะ
วันนี้ก็ไม่กินข้าวว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว
โอเคเราติดตามบทสัมภาษณ์นะครับอีกหลายๆคนที่เราบอกกันได้นะครับที่ daradaily กันครับ
ใช่